ไปครับเราจะไปบอกแมคโครตัก ใส่ให้เราเต็มกล่องนะครับ ฟูโซ่380นะครับ จะวิ่งได้ไหมวิ่งได้บ่อนะครับเราไม่ได้ออกถนนครับ บ่อแมคโครเราต้องไปฝั่งซ้ายนะครับมาฝั่งขวาแล้วมันโดน แม็กลองใส่เต็มกล่องเลยมันวิ่งได้ไหม ใส่เต็มแบบเสมอ ไปครับ บอกแล้ว มันขับไม่โคงง <laughs> ถ่ายอะไรวะ เราขึ้นหน้ารถก่อนครับ ไปครับเราไปดูกันเต็มกล่องไหม โอ้ โห เต็มกล่องเลยครับผม อ๋อดู ไปดูการออกตัวนะครับ เราจะออกหนึ่งโลนะครับ เกียร์ ตอนแรกผม เข้าเกียร์ไม่เป็นนะครับ ไม่มีใครบอกนะครับโอ้สบายครับออกตัว ไม่ต้องแตะคันเร่งเยอะแล้วครับ สบายครับสบาย กำลังเหลือๆครับ ตอนแรก เข้าเกียร์ไม่เป็นนะครับขับไม่เป็นไม่มีใครบอกนะครับไปดูใน YouTube เอาครับ <laughs> YouTube สอนทุกอย่างครับ YouTube ไปเลยครับไป1ไฮเลยครับ โอ้โห